สื่อออนไลน์แนะนำการใช้งานระบบ Thai Flag Classification System หรือระบบ TFCC ระบบการควบคุมปริมาณการใช้วัตถุดิบสัตว์น้ำ RMBS ชุดจำหน่าย เป็นระบบสำหรับผู้ประกอบการที่มีทบ2ที่มีการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายหรือส่งออกนะคะ โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ให้กับผู้ประกอบการทบ2รายอื่นๆนะคะ ก็จะมีผลกับผลิตภัณฑ์ในคลังสินค้าของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ เมื่อผู้ซื้อทำการยืนยันการรับซื้อในระบบนะคะ ผลิตภัณฑ์ในคลังสินค้าของผู้ซื้อก็จะเพิ่มรายการผลิตภัณฑ์และน้ำหนักขึ้นนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ในคลังสินค้าของผู้ขายนะคะ ก็จะลดยอดน้ำหนักลงค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการบันทึกข้อมูล RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ เริ่มจากผู้ประกอบการทบ2นะคะ ที่เป็นผู้ขายทำการเพิ่มเอกสาร RMBS ชุดจำหน่าย โดยระบุวัตถุประสงค์นะคะ เป็นจำหน่ายนะคะ จากนั้นระบุข้อมูลของผู้ซื้อที่มีทบ2กรอกข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจำหน่ายให้กับผู้ซื้อนะคะ ทำการบันทึกข้อมูลการจำหน่าย จะได้เอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ รูปแบบเลขที่เอกสารนะคะ Prefix ขึ้นต้นเอกสารจะเป็น INV นะคะ หลักถัดมาจะเป็นปีเดือนนะคะ หลักถัดมาก็จะเป็นเลขทะเบียนทบ2ของผู้ประกอบการนะคะ หลักถัดมาก็จะเป็น running 4 หลักนะคะ ของการจำหน่ายนะคะ เมื่อผู้ขายทำการยืนยันเอกสารแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะส่งมาให้กับผู้ซื้อนะคะ ผู้ประกอบการทบ2ที่เป็นผู้ซื้อนะคะ ก็จะทำการยืนยันการรับซื้อในระบบค่ะ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในการผลิตหรือว่าการจำหน่ายต่อไปได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเพิ่มเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ คลิกที่เมนูชุดจำหน่าย จากนั้นคลิกที่ปุ่มเพิ่ม RMBS ชุดจำหน่ายค่ะ ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับการสร้าง RMBS ชุดจำหน่ายขึ้นมาให้นะคะ ระบุข้อมูลส่วนรายละเอียดนะคะ ระบุวันที่จำหน่ายหรือส่งออกค่ะ ต่อไประบุวัตถุประสงค์ของเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ ให้ระบุวัตถุประสงค์เป็นจำหน่ายค่ะ ต่อมาเรามาระบุข้อมูลของผู้ซื้อนะคะ คลิกที่ไอคอนแว่นขยายค่ะ หน้าจอค้นหาผู้ประกอบการด้านการประมงนะคะ ที่มีทบ2นะคะ สามารถค้นหาได้จากชื่อผู้ประกอบการนะคะ เลขทะเบียนทบ2นะคะ จังหวัด หรือประเภทกิจการนะคะ กรณีที่ต้องการค้นหาชื่อผู้ประกอบการนะคะ สามารถระบุชื่อผู้ประกอบการที่ต้องการค้นหาในช่องชื่อผู้ประกอบการค่ะ เมื่อระบุชื่อผู้ประกอบการที่ต้องการค้นหาแล้วนะคะ คลิกปุ่มค้นหาค่ะ ระบบก็จะทำการค้นหาข้อมูลแล้วมาแสดงที่หน้าจอด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นเลือกผู้ประกอบการที่ต้องการค่ะ ระบบจะทำการดึงข้อมูลรายละเอียดผู้ประกอบการที่เราต้องการขายผลิตภัณฑ์ให้นะคะ ต่อมาเราจะมาเพิ่มข้อมูลในส่วนของรายการผลิตภัณฑ์ค่ะ คลิกปุ่มเพิ่มผลิตภัณฑ์ค่ะ ระบบจะแสดงหน้าจอการค้นหาผลิตภัณฑ์ให้นะคะ การค้นหาผลิตภัณฑ์สามารถค้นหาได้จากรหัสผลิตภัณฑ์ หรือชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ในกรณีที่เราต้องการค้นหาชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ให้คีย์ชื่อผลิตภัณฑ์ที่ช่องชื่อผลิตภัณฑ์ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาค่ะ ระบบจะทำการค้นหาข้อมูล ชื่อผลิตภัณฑ์เนื้อปลาบดมาแสดงให้ที่หน้าจอนะคะ เลือกรายการผลิตภัณฑ์ที่ต้องการขายนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มเพิ่มรายการที่เลือกค่ะ เมื่อคลิกปุ่มรายการที่เลือกแล้วนะคะ ระบบจะดึงข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์มาแสดงให้ที่หน้าจอนะคะ จากนั้นให้ระบุน้ำหนักผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจำหน่ายค่ะ เมื่อระบุข้อมูลน้ำหนักผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่ต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ การบันทึกข้อมูลจะประกอบด้วย 2 การบันทึก 2 รูปแบบนะคะ คือ 1 จากปุ่มบันทึกนะคะ ปุ่มบันทึกใช้สำหรับบันทึกข้อมูลลงในระบบนะคะ สถานะเอกสารจะยังเป็นสถานะบันทึกอยู่นะคะ และสามารถแก้ไขข้อมูลในเอกสารชุดจำหน่ายได้ค่ะ ส่วนปุ่มบันทึกและส่ง ข้อมูลจะถูกส่งให้กับผู้ซื้อ สถานะเอกสารจะเปลี่ยนเป็นรอยืนยันนะคะ และผู้จำหน่ายไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในเอกสารชุดจำหน่ายนี้ได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองบันทึกข้อมูลจากปุ่มบันทึกดูนะคะ คลิกปุ่มบันทึกค่ะ เมื่อคลิกปุ่มบันทึกแล้วนะคะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และเจนเลขที่เอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายให้นะคะ จะสังเกตว่าเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายที่วัตถุประสงค์เป็นเพื่อจำหน่ายนะคะ Prefix เอกสารจะขึ้นต้นด้วย INV นะคะ คลิกปุ่มปิดเมื่อต้องการปิดข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ จะสังเกตได้ว่า สถานะเอกสารยังจะเป็นสถานะบันทึกอยู่นะคะ หน้าจอจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ แล้วก็ข้อมูลของผู้ขาย ก็คือเป็นผู้ประกอบการที่ทำการคีย์ข้อมูลนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลของผู้ซื้อ ก็จะเป็นรายละเอียดชื่อของผู้ประกอบการที่เราต้องการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำให้นะคะ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลส่วนผลิตภัณฑ์ จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเอกสาร RMBS ชุดผลิตนะคะ ที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็น2รายการด้านล่างนี้นะคะ คลิกปุ่มตรงนี้นะคะ คลิกปุ่มลูกศรนะคะ จะแสดงวัตถุดิบสัตว์น้ำที่จับจากเรือประมงนะคะ ในกรณีที่สถานะยังเป็นบันทึกอยู่นะคะ ข้อมูลส่วนนี้จะยังไม่แสดงข้อมูลนะคะ ข้อมูลจะแสดงก็ต่อเมื่อผู้ซื้อทำการยืนยันรับซื้อผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ในกรณีที่ต้องการแก้ไขเอกสารนะคะ คลิกที่ปุ่มแก้ไขค่ะ หน้าจอก็จะกลับมาที่หน้าจอแก้ไข RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ เพื่อให้สามารถแก้ไขข้อมูลการจำหน่ายได้ค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้การบันทึกข้อมูลแบบบันทึกและส่งนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีป๊อปอัพแจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย สถานะเอกสารจะเป็นรอยืนยันนะคะ และเอกสารใบนี้นะคะ ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะคะ ต้องการออกจากหน้าจอการใช้งานนะคะ คลิกปุ่มกลับไปหน้ารายการค่ะ ในหน้ารายการนะคะ ก็จะแสดงเลขที่เอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็สถานะเอกสารยังเป็นรอยืนยันอยู่นะคะ เพื่อรอให้ผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับซื้อทำการยืนยันเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการรับซื้อผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการนะคะ คลิกที่เมนูรับซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ ระบบจะแสดงหน้าจอรายการรับซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นลิสต์รายการเอกสาร รายการรับซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ผู้ขายทำการบันทึกข้อมูลเข้ามาในระบบนะคะ เราจะสังเกตว่าเอกสารที่ยังรอการยืนยันอยู่นะคะ จะแสดงไอคอนเป็นรูปนาฬิกาทรายนะคะ อันนี้คือการรอยืนยันจากผู้ซื้ออยู่นะคะ ส่วนรายการเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายที่ทำการยืนยันการรับซื้อแล้วนะคะ สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นยืนยันค่ะ กรณีที่ต้องการยืนยันรับซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ คลิกเลือกรายการเอกสารที่ต้องการยืนยันค่ะ หน้าจอจะแสดงรายการเลขที่รายการรับซื้อนะคะ สถานะเอกสารยังเป็นรอยืนยันอยู่นะคะ ให้ผู้ประกอบการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ ที่หน้าจอก็จะแสดงข้อมูลในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ ที่ผู้ขายทำการบันทึกเข้ามาในระบบนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นข้อมูลของผู้ขายนะคะ จะแสดงชื่อของผู้ขายและข้อมูลส่วนของผู้ขายให้นะคะ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะแสดงรายการผลิตภัณฑ์ที่มีการบันทึกเข้ามาในระบบนะคะ มีจำนวนน้ำหนักผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมานะคะ คลิกเครื่องหมายลูกศรลงตรงนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลวัตถุดิบสัตว์น้ำที่จับจากเรือประมงนะคะ ในกรณีที่เรายังไม่ทำการยืนยันเอกสารนะคะ ข้อมูลตรงนี้ก็ยังจะไม่แสดงนะคะ การยืนยันเอกสารนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ เมื่อคลิกปุ่มยืนยันแล้วนะคะ จะแสดงหน้าจอยืนยัน RMBS ชุดจำหน่ายขึ้นมาให้นะคะ จากนั้นระบุผลการรับซื้อค่ะ จะมีให้เลือกด้วยกัน2เหตุผลการรับซื้อนะคะ 1 คือยืนยันการซื้อ 2 คือไม่ยืนยันการซื้อนะคะ การยืนยันการซื้อเมื่อระบุเป็นยืนยันการซื้อนะคะ สถานะเอกสารรับซื้อจะเป็นสถานะยืนยันค่ะ แต่ถ้าระบุเป็นไม่ยืนยันการรับซื้อนะคะ สถานะเอกสารการรับซื้อก็จะเป็นสถานะไม่ยืนยันการซื้อค่ะ ในกรณีที่ต้องการยืนยันนะคะ ให้คลิกเลือกที่ยืนยันการรับซื้อค่ะ ระบุวันที่รับเข้านะคะ กรณีที่ต้องการบันทึกข้อความเพิ่มเติมนะคะ ให้ระบุข้อความที่ช่องหมายเหตุค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึกนะคะ ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยค่ะ เมื่อทำการยืนยันการรับซื้อแล้วนะคะ สถานะเอกสารตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นยืนยันนะคะ เมื่อสถานะเอกสาร RMBS ชุดจำหน่ายนะคะ ได้รับการยืนยันนะคะ ระบบก็จะทำการเจนเอกสารหนังสือรับรองการซื้อขายสัตว์น้ำนะคะ หรือ MCPD นะคะ ตามลำดับการซื้อขายให้อัตโนมัตินะคะ ทีนี้เราจะกลับมาดูรายละเอียดในส่วนของ ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ คลิกที่เครื่องหมายลูกศรลงนะคะ ข้อมูลวัตถุดิบสัตว์น้ำที่จับ จากเรือประมงนะคะ เราก็จะแสดงรายการเลขที่เอกสาร MCPD นะคะ ที่อยู่ในชุด RMBS ชุดผลิตนะคะ ก็จะแสดงเอกสาร RMBS แล้วก็ข้อมูลชื่อเรือขนาดตันกอสชื่อสัตว์น้ำนะคะ อัตราส่วน น้ำหนักสัตว์น้ำทั้งตัวนะคะ แล้วก็น้ำหนักสัตว์น้ำในผลิตภัณฑ์นะคะ เราสามารถ คลิกที่เลขที่เอกสารเพื่อเปิดดูเอกสารได้นะคะ อันนี้เราลองคลิกจากเลขที่เอกสาร RMBS ชุดผลิตนะคะ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่นะคะ แล้วก็แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับ แสดงรายละเอียดข้อมูล RMBS ชุดผลิตนะคะ เมื่อดูข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกปิดค่ะ หรือว่าเราจะดูรายละเอียดในส่วนของข้อมูล MCPD นะคะ ก็สามารถคลิก ที่เลขที่เอกสาร MCPD ได้เลยค่ะ ระบบจะทำการเปิดแท็บใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะแสดงข้อมูลเอกสาร MCPD ให้นะคะ ที่เราคลิกเลือกจาก หน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอกสาร MCPD นะคะ สังเกตว่า รายการที่มาจากการยืนยันการรับซื้อนะคะ จะมีแสดงเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดด้านบนนะคะ จะเป็น ลำดับการซื้อขายนะคะ ส่วน ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลของผู้ขายนะคะ ด้านขวามือจะเป็นข้อมูลของผู้ซื้อนะคะ ด้านล่างจะเป็น ข้อมูล ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ก็จะแสดง ข้อมูลชื่อชนิดสัตว์น้ำนะคะ น้ำหนักสัตว์น้ำทั้งตัวนะคะ น้ำหนักสัตว์น้ำในผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกปิดหน้าจอนี้ไปเลยนะคะ หน้าจอก็จะกลับมาอยู่ที่ รายการการรับซื้อนะคะ กรณีที่ต้องการกลับไปที่หน้ารายการนะคะ คลิกปุ่มกลับไปหน้ารายการค่ะ จากนั้นสังเกตนะคะว่ารายการเอกสารการรับซื้อนะคะ สถานะตรงนี้จะเป็นยืนยันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการส่งคืนเอกสารนะคะ คลิกเลือกรายการเอกสารที่ต้องการส่งคืนนะคะ จะเข้ามาหน้าจอแสดงรายละเอียดเอกสารการรับซื้อนะคะ เมื่อต้องการส่งคืนเอกสารนะคะ คลิกปุ่มส่งคืนค่ะ จะแสดงข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ กรณีที่ไม่ต้องการส่งคืนนะคะ คลิกยกเลิกค่ะ ในกรณีที่ต้องการส่งคืนเอกสารนะคะ คลิกปุ่มยืนยันค่ะ ในกรณีนี้ให้คลิกปุ่มยืนยันนะคะ หน้าจอจะแสดงข้อความบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ สถานะเอกสารรายการการรับซื้อนะคะ สถานะจะเป็นส่งคืนค่ะ เมื่อต้องการกลับไปหน้ารายการนะคะ คลิกที่ปุ่มกลับไปหน้ารายการค่ะ สถานะเอกสารนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่งคืนนะคะ เอกสาร รายการการรับซื้ออันนี้นะคะ ก็จะถูกส่งคืนให้กับผู้ขายนะคะ เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูล หรือว่ายกเลิกเอกสารต่อไปนะคะ